ยังเน้นๆนะครับจัดขึ้นมาให้แฟนมวยนี่แหมเลือกเชียร์กันไม่ถูกเลยครับยกแรกเริ่มแล้วครับ
เอาละครับมาดูกันยกแรกนะครับทางด้านของยอดชิงชัยคู่นี้นี่เป็นมวยทางเดียวกันเลยนะครับมวยขวาต่อมวยขวาด้วยกันนะครับ เปิดเกมมานี่ทางด้านของยอดชิงชัยนี่เดินขยับเข้าหาเลยนะครับในขณะที่บัลลังก์เงิน ดูว่า จะมาชกในเกมตั้งรับนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดูจะได้เปรียบครับทางด้านของบัลลังก์เงิน
นี่นะครับคู่แรกวันนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนึกถึงรถกระบะนะครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมด 21 สาขาเข้าสู่บริการ 19 แห่งรับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีรถผุถึง 10 ปีเลยนะครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ 5 ดาว นมเมจิ บริษัทจงไทยเจหมีเอลกรุ๊ปจำกัดเจียวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังเจียวเจิ้งอีชี่ด้วยนะครับบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดยาหม่องตราถ้วยทอง แล้วก็คุณณรงค์ว่องประเสริฐการด้วยครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านนะครับ ที่ทำให้วงการ muaythai นี่ขยับเขยื้อนนะครับแล้วก็ได้เดินหน้าต่อนับหนึ่ง ก็ติดตามกันนะครับ muaythai ตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ก็ต้องเตือนกับทุกท่านนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องการอย่าตกครับ แล้วก็ใครมีโอกาสได้รับวัคซีนก็ต้องรีบไปรับนะครับให้ครบ2โดส ใครที่มีสิทธิ์ได้รับเข็ม3ก็รีบไปรับนะครับ เพื่อจะให้เราห่างไกลจากโควิดนะครับ ยกแรกครับยังไม่มีอะไรมากมายครับยอดชิงชัยกับบัลลังก์เงิน115แหมพิกัดเดียวกับคู่เอกในช่วงแรกเลยนะครับ เพชรศิลาวออุรชาก็ชนะน็อกโชคพันล้านพอหลักบุญไปแล้วนะครับคู่เอกในช่วงแรกศึกเพชรยินดีก็ยินดีกับเพชรศิลาด้วยนะครับคราวนี้นี่โปรโมเตอร์ก็คงจะปวดหัวอีกแล้วครับว่าไฟต์ต่อไปนี่เพชรศิลาจะเจอใครดีครับพี่อลี
ครับเรียกว่าพิกัด 115 ปอนด์ในสายของเพชรยินดีนี่ดูว่าเพชรศิลาตอนนี้น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับก็อาจจะมีต่างศึกต่างสายนะครับมาชกกันแล้วครับเอาละครับแต่ว่าวันนี้ตอนนี้นะครับมาดูกันบนเวทีก่อนนะครับยกแรกนะครับเริ่มจะสาดแข้งแรกกันเจ็บๆแล้วเหมือนกันครับคู่นี้โดยเฉพาะทางด้านของยอดชิงชัยนี่เดินขยับเข้าหาเลยนะครับมีเตะขวาต่อยขวาแต่ว่าบัลลังก์เงินนั้นก็ มีจังหวะนะครับคอยออกแข้งแล้วก็มีศอกสลับครับ
muaythai นี่อันตรายทุกวินาทีนะครับ เผลอกาดตกนิดเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าโอ้โหมีศอกมีก้านคอนี่โชะเดียวอาจจะไปฟื้นอีกทีนี่ ห้องหมอเลยครับ ยกแรกครับให้ทั้งคู่นี่ดูจังหวะกันก่อนนะครับ แต่ยก2นี่ต้องออกอาวุธกันแล้วครับพักก่อน
เป็นการชกกันระหว่างยอดชิงชัยนะครับกับบัลลังก์เงิน โอ้โหขยับเข้ามาปล่อยตัวออกมานี่เดินขยับเข้าหาเลยครับยอดชิงชัย มาดูครับบัลลังก์เงินนี่รุ่นพี่เก๋าเกมนะครับ วันนี้มาชกในเกมตั้งรับนะครับอาวุธมวยฝีมือมวยนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับทางด้านของบัลลังก์เงินก็อยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นแหละครับเพราะว่ายอดชิงชัยนี่ทำท่าจะชวนทะเลาะตั้งแต่ต้นยกที่2แล้วครับ
วัดกันเลยนะครับกางเกงสีแดงนี่ได้สดได้ห้าวเลยครับถือว่าเป็นดาวรุ่งรุ่นใหม่นะครับส่วนน้ำเงินที่ดังมานานแล้วนะครับแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่พักไป วันนี้รุ่นพี่รุ่นน้องครับบนเวทีไม่มีพี่ไม่มีน้องครับใครชนะนี่ก็ถือว่าเป็นพระเอกครับ
มาบนเวที115นะครับในรุ่นนี้รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะโอ้ ทีเดียวนะครับสวนศอกไม่เหลียวแลเลยโอ้โหโป้งเดียวเลยนะครับ
โอ้โห มองเกือบไม่ทันครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับ อยู่ในการดูแลของแพทย์สนามแล้วนะครับคุณหมอธีรศักดิ์บุภาชาติครับกรรมการชูมือก่อนนะครับโอ้โห โชะเดียวครับมาสงสัย โอ้ดูเพชรศิ